ค่ะก็สำหรับ BCG นะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะพูดถึงเศรษฐกิจเนาะเราอาจจะมองภาพใหญ่ๆระดับประเทศหรือระดับโลกนะคะแต่จริงๆคอนเซปต์ของ BCG เนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันง่ายๆตามสไตล์ของทุกคนเลยก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะคะจากสไตล์ BCG ในสไตล์ของตองนะคะคือพี่ตองเนี่ยนะคะก็จะเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้มากเลยนะคะก็อย่างต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่ที่จะปลูกก็จะเป็นไม้ประดับเนาะแต่ทีนี้จะ BCG ยังไงดีให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรานะคะก็ยกตัวอย่างง่ายๆว่าอย่างบางทีเนี่ยเราทานข้าวนะคะทานอาหารแล้วเหลืออย่างเงี้ยเราก็เอาอาหารที่เหลือตรงนั้นนะคะแยกออกมาเนาะเทแยกออกมาแล้วก็ที่บ้านก็จะมีถังหมักนะคะก็เอาอาหารที่เหลือน่ะไปหมักในถังหมัก แล้วในถังหมักเนี่ยจริงๆมันก็จะมีแบบว่าขั้นตอนซึ่งไม่ยากหรอกค่ะจริงๆถ้าทุกคนลองไปหาดูเนาะในการหมักอาหารเป็นปุ๋ยเนี่ยใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะมันก็จะออกมาเป็นปุ๋ยแล้วก็เอาปุ๋ยนั้นนะคะกลับมาใส่ให้ต้นไม้ต้นไม้ก็เจริญงอกงามหรือว่าบางคนนะคะก็อาจจะปลูกพืชผักสวนครัวเนาะจากขยะอาหารเอาไปหมักเป็นปุ๋ยแล้วก็เอาไป ปลูก พืชผักสวนครัวกลับมาเป็นอาหารทานได้อีกอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคอนเซ็ปต์ของ Circular ด้วยเหมือนกันหรือว่าอีกตัวอย่างนึงนะคะน้องๆหลายๆคนก็คงจะชอบทานชานมไข่มุกกันใช่ไหมคะแล้วน้องๆทำยังไงกับแก้วชานมไข่มุกบ้างอะ อย่างพี่ตองเองนะคะก็ บอกแล้วว่าชอบปลูกต้นไม้มากนะคะก็มีการเอาแก้วชานมไข่มุกเนี่ยค่ะเอามาเลี้ยงต้นไม้นะคะซึ่งมีข้อดีมากเลยเพราะว่าแก้วชานมไข่มุกส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะมีความแข็งแรงเนาะเราใช้เสร็จเราก็อย่าเพิ่งไปทิ้งเขานะคะแล้วก็หาวิธีการเอากลับมาใช้อีกครั้งนะคะอย่างอันนี้ก็มันจะมีความใสด้วยก็จะมองเห็นรากของต้นไม้การเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะก็นับว่ามีประโยชน์มากเลยอันนี้เขาก็เป็นตัวอย่างของการ refunction นะคะก็คือปรับการใช้งานจากเป็นแก้วที่ใช้ดื่มก็เอามาเป็นแก้วน้ำสำหรับชำต้นไม้ได้เหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะก็บอกแล้วเนาะว่าชอบปลูกต้นไม้มากนอกจากไม้ดอกไม้ประดับทั่วไปนะคะก็ยังปลูกแบบ ต้นไม้ที่เป็นสมุนไพรด้วยนะคะอย่างต้นนี้ก็เรียกว่าหูเสือด่างนะคะซึ่งใบของเขาค่ะหอมมากๆเลยที่สำคัญนะคะเราสามารถเด็ดใบของเขาค่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะ นี่แล้วก็เอามาขยี้นะคะแล้วก็เขาก็จะมีเหมือนเป็นน้ำมันนะคะออกมาจากใบของเขาซึ่งตรงนี้ก็สามารถเอามาใช้เป็น สมุนไพรไล่ยุงได้ด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของทั้ง Bio Economy แล้วก็ Green Economy ด้วยค่ะ ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะที่ทุกคนก็อาจจะมี BCG ในสไตล์ของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปแต่ว่าก็อยากจะชวนทุกคนนะคะให้ใช้คอนเซปต์ของ BCG เข้ามาในชีวิตประจำวันแล้วก็มาช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดัน BCG ของประเทศเราค่ะ